กวาง วางแผนร้าย คิดกำจัดมารหัวขน ปล่อยโอ ทำร้ายจอย แม้แต่หลานในไส้ก็ไม่เว้นสำหรับแม่ผัวจอมบงการอย่าง กวางกมลชนกในละคร บ่วงใบบุญ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ที่วางแผนลวงให้ลูกสะใภ้อย่างจอยศิริลักษณ์ตายใจวิ่งพล่านไปหาสามีโรคสองบุคลิกอย่าง โออนุชิต เพราะโดนหลอกว่าสามีตายแล้ว แต่ที่ไหนได้กลับถูกซ้อมกระทืบ จนทำให้เสียลูกของเขตฐานทัพ ที่เป็นทั้งลูกชายและหลานในไส้ งานนี้จอยจะน่าสงสารแค่ไหน เรามีเบื้องหลังมาฝากกัน โดยเรื่องราวหลังจากนี้ แฟนละครเตรียมสาบสาวกวางอีกรอบแน่นอน เพราะวางแผนซ้อนแผนแบบโหดได้ใจ ซีนนี้เป็นเรื่องราวของดอกรักกวางกมลชนก วางแผนกำจัดสะใภ้อย่างใบสีจอยสิริลักษณ์ที่แอบคบชู้กับลูกชายตัวเองอย่างระบินเขตฐานทัพ จนมีมารหัวขนในท้อง เลยหาวิธีกำจัดไม่ให้เป็นขี้ปากของชาวบ้าน เลยล่อลวงให้จอยไปเจอกับระดม โออนุชิต จนพลาดท่าโดนซ้อม บาดเจ็บสาหัส นับว่าฉากนี้เป็นซีนดราม่าจัดหนัก แถมกวาง จอย โอ ถึงขั้นต้องนั่งรวมสมาธิ กดดันตัวเองกันเลยทีเดียว เพราะตั้งแต่เล่นละครกันมา เรื่องนี้ดราม่าหนักสุด แถมยากสุดในชีวิต ยิ่งตัวดอกรักศีลธรรมในใจไม่เคยมี กวางที่เคยรับแต่บทผู้ดี สวยใส เลยขอดึงสติ รวบสมาธิ ด้านโอและจอยก็ต้องรับบทหนักสุด ถึงขั้นเรียกกันทำสมาธิ นัดซ้อม วอร์มร่างกาย ผลัดกันส่งท่าทางโดนซ้อม โดนถีบ แบบเป๊ะๆ เพราะจะได้เทคเดียวผ่านฉลุย แต่ไฮไลท์อยู่ที่ฉากเสียลูกของจอย ที่ต้องทำสมจริง โอต้องทำท่าเตะ ถีบแบบจัดหนัก ต่อยท้องอีก 2-3 ยก จอยต้องนอนจมกองเลือด งานนี้ผู้กำกับเลยขอบิ้วอารมณ์ให้โอ จอยกันแบบสดๆ ทั้งพลัง inner ความเศร้า สาดส่งผ่านหน้ามอนิเตอร์กันเลยทีเดียว มาที่กวางต้องปิดท้ายซีนทำหน้าใสไม่รู้เรื่อง แอบมาตรวจจับชีพจรว่าจอยยังหายใจอยู่หรือไม่ มันน่าโมโหซะเสียจริง โดยเบื้องหลัง กวาง จอย และโอ ยอมลงทุนเหนื่อยทั้งกายและใจ เพื่อแฟนๆกันขนาดนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าต้องดู เพราะนานๆทีจะมีฉากดราม่าขั้นสุด ให้แฟนๆละครได้ชมกันขนาดนี้ รับรองว่าใครเป็นแฟนกวาง จอย และโอ ต้องรอติดตาม หลังจากนี้มาร่วมกันว่าใบสีของเราจะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามฉากนี้ได้ในละคร บ่วงใบบุญ ออกอากาศวันอังคารที่ 26 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27 เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ ตอนที่ 27 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.เมื่อคุณนายนวยนาฏ ต่อง สาวิตรี พยายามหาทางให้ตำรวจจับดอกรัก กวางกมลชนก นายชด เก่งชาติชาย และดอกรัก ร่วมมือกันไม่ให้ตัวเองเป็นคนผิดโทษฐานฆ่าคน ดอกรักพยายามไม่ให้ระบิน เขตฐานทัพและใบสี จอยสิริลักษณ์อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 อีก คุณนายนวยนาฏไม่ยอมรับที่ตำรวจสืบหาหลักฐานไม่เพียงพอ จนเอาผิดดอกรักไม่ได้ ดอกรักกรวดน้ำให้เมียของนายชดที่ตายไป เอกอุ โอมทิติวัฒน์นัดเจอกับใบบุญ จูน ชลฤดี และได้รู้ว่าใบบุญถูกไล่ออกจากงาน เอกอุสัญญากับใบบุญจะหางานให้ใบบุญทำใหม่ เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ ตอนที่ 28 ออกอากาศวันอังคารที่ 26 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.ดอกรักวางแผนทำร้ายใบสี หลังจากที่รู้ว่าใบสีท้องกับระบิน ลูกชายคนโต ระดม โออนุชิต คลั่งทำร้ายใบสี จนใบสีเสียลูกในท้อง แต่ผิดแผน ดอกรักที่ตอนแรกวางแผนให้ระดมฆ่าใบสีจนตาย ระบินเสียใจหนักมากที่ใบสีเสียลูกของตนเอง และโกรธที่ตัวเองไม่สามารถปกป้องใบสีกับลูกในท้องได้ ใบบุญตกใจหนักที่รู้ว่าแม่ท้อง ถนิมปุ๊กปิ๊กชอนชันไปหาเรื่องใบบุญที่บ้าน ทั้งสองทะเลาะกัน ระบินตกใจที่เห็นลูกของตัวเองกำลังตบตีกับใบบุญอยู่ ระบินตบถนิมทันที เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ ตอนที่ 29 ออกอากาศวันพุธที่ 27 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.ใบบุญกับรวยรินโบลิ่งปริศนา ช่วยกันดูแลใบสี ใบสีนึกถึงดอกรักที่วางแผนทำร้ายตัวเองกับลูกในท้อง จนทำให้ตัวเองเสียลูกไประบินกอดใบสี ใบสีร้องไห้ที่ตัวเองเสียลูกของระบิน ระบินทำบุญกรวดน้ำให้ลูกของตนที่เสียไป ถนิมแอบทำร้ายเพื่อนเอกอุที่แอบมามองเอกอุที่บ้านของใบบุญ ใบบุญตบกับถนิมเพราะมาดูถูกตัวเอง ดอกรักทำร้ายคนใช้ของตัวเองและตั้งใจให้คนใช้เก่าของตัวเองตกน้ำ และสุดท้ายก็ตายไป เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ ตอนที่ 30 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.เอกอุมารับใบบุญไปทำงานวันแรก ถนิมว่าร้ายใบบุญกลางตลาด ทั้งสองเลยตบตีกันจนเสียงดังไปทั่ว เอกอุและเพื่อนเลยรีบมาช่วยกันห้าม ใบบุญเข้าไปทำงานที่ธนาคารทำให้เป็นขี้ปากชาวบ้านว่าใบบุญไปทำงานเพราะจะได้อ่อยและเจอผู้ชาย เรื่องทั้งหมดเลยไปเข้าหูดอกรัก ใบบุญถูกดอกรักต่อว่าและตบสั่งสอน แต่คราวนี้ใบสีกลับต้องมาเจ็บตัวแทนจนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาล ดอกรักโมโหใบสีที่ทำให้ตัวเองอดไปเจอคนหล่อพระคนใหม่ ติดตามชมละคร บ่วงใบบุญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27 ห้ามพลาด